ชะเอ
อันนั้นมันแอบแล้วแม่อันนั้นมันแอบแล้วแม่
เจ๊ตา พี่เต๋อเขาภูมิใจของขวัญวันเกิดเขามากนี่ ใหม่เองอะมีความฝันว่าอยากมีบ้านอยากมีบันไดแบบนี้ทุกคนขอสักครั้งเถอะบันไดวนนะคะก็เลยทำบันไดวนให้ตัวเอง
อยากเห็นพี่เต๋อโดดน้ำได้ไหมคะ พี่เต๋อจะโดดจะเอาใครโดดด้วยท่านหนึ่งคน
เก้าไงเก้าไง
น้องมีตังน้องอยู่ไหนคะ
นี่น้องมีตัง
สวัสดีค่ะน้องมีตัง คนสวยลูก ชะ เอ
อันนั้นมันแอบแล้วแม่อันนั้นมันแอบแล้วแม่ แม่เขียนชื่อหนูผิด
เอาลบเลยลบเลยลบ อายืนเดี๋ยวพี่ใหม่ถ่ายให้รูปหนึ่ง เจ๊ตา เจ๊ตาขอบคุณนะคะเจ๊ตาเอา ฝากช่องตัวเองด้วย
ฝากช่องเจ๊ตับชัมโบด้วยนะคะไปมาไปได้ของแล้วกลับบ้าน
เออเอาเอาเอาได้ของกลับบ้านนะพี่ใหม่ให้นะเอาไปเลยว่าทำไมตุกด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 ีขนาดนี้ลูก ขอบคุณนะคะขอบคุณทานตะวันขอบคุณครอบครัวที่อบอุ่นของใหม่หลังนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนเรามีความสุขทุกคนเลยนะคะขอต่อเลยนะฝั่งนี้ก็ได้จริงๆ ขอบคุณค่ะ
ก็ อยากจะบอกว่าขอบคุณที่เกิดมาและอยู่ตรงนี้ให้พวกเรารักนะคะ
สวัสดีค่ะ Davika Channel ค่ะแล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่มีความสุขมากๆก็คือวันคล้ายวันเกิดของดาวิเองนะคะวันที่ สิบหกพฤษภาคมเนี่ยอยู่ต่างประเทศเลยไม่ได้จัดนะคะแล้ววันนี้แฟนๆก็มาให้ของขวัญแบบทำซุ้มเซอร์ไพรส์นะคะขอบคุณขอบคุณทานตะวันมากๆเดี๋ยววันนี้นะคะจะพาแบบเปิดบ้านแบบนิด นิดๆเดี๋ยวจะให้ดูว่างานวันเกิดที่เราจะจัดนะคะ เป็นครั้งแรกที่บ้านหลังใหม่นะคะ ยังใช้เวลาอยู่บ้านหลังนี้ไม่ถึงอาทิตย์อะทุกคนวันนี้แขกที่มาในงานก็คือเชิญเพื่อนๆคนที่เราแบบรู้สึกว่าเอออยากให้เขามา celebrate แล้วก็เหมือนใช้เวลาด้วยกันในวันสำคัญของใหม่ด้วยแล้วเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงแล้วจะมีใครมาบ้างนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่บ้านของดาวิกาเองค่ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่เราจะเปิดบ้านแล้วก็จัดวันเกิดนะคะ เข้ามาเลยค่ะ ทุกคนเข้ามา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  นี่เป็นไงล่ะ detail เล็กๆน้อยๆนะคะ ขอบคุณ October Flower มากๆเลย ตรงนี้นะคะที่ทุกคนอยู่เนี่ยเป็นเหมือนโซนที่แบบรับแขกของบ้านนะคะ ของตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยยังมาไม่ครบทุกคนเพราะมุมเนี้ยเดี๋ยวจะต้องมีเก้าอี้กุชชี่นะคะ สั่งไปสามเดือนถึงจะมานะทุกคนก็จะมีเก้าอี้น้องกุชชี่มานั่งไว้ตรงนี้ home tour ยังไม่ complete นะคะอ่ะถ้ามาต่อนะคะ มุมนี้มุมต่อไปเอามุมไหนดีอ่ะให้ดูรูปก่อนรูปรูปคูปานคูปานน่ารักมากวาดให้ด้วยนะคะ รูปนี้แล้วก็มีคุณพี่เต๋อนะคะใหม่ก็ไปขโมยมาไปขโมยมา อันนี้คือพี่โอเป็นคนวาดและพี่เต๋อสะสมเอาไว้นะคะ เข้ามาเรื่อยๆจะเป็นโถงบันได ดึงดึงดึง ใหม่เองอะมีความฝันว่าอยากมีบ้านอยากมีบันไดแบบนี้ทุกคนขอสักครั้งเถอะบันไดวนนะคะ ก็เลยทำบันไดวนให้ตัวเองสักครั้งในชีวิตเนาะมาไม่รู้ของขวัญวันเกิดพี่เต๋อไหมอะอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ห้องนั้น
อยู่ไหนอะ
ไป survey มาแล้ว
หรอพี่เต๋อเขาภูมิใจของขวัญวันเกิดเขามาก
ไม่เอาออกมาเลยเปล่า
ได้ค่ะที่รัก นี่ ดาวิกาไม่มีคิ้ว อันนี้คือของขวัญวันเกิดของหนูโอ้
ภาพวาด
thank you นะคะ มีผีรถ
วันนี้ลุงจะพยายามทำให้หนูมีความสุขเยอะๆที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็ไม่ต้องคิดมากแล้วก็สุขภาพร่างกายก็สำคัญมากแข็งแรงขอให้หนูนอนหลับสนิทตื่นมาเป็นวันที่สดใสทุกวันแล้วก็วันเกิดปีนี้ขอให้ได้ทุกสิ่งที่ต้องการปังๆทั้งงานทั้งสุขภาพทั้งแบบแต่สวยอยู่แล้วก็คือถ้าสวยมากกว่านี้ก็คือนางฟ้าอิจฉาแล้วไงก็เลยไม่ไม่อวยพรเรื่องความสวยเพิ่มละเพราะว่าแค่นี้สวยมากเลยว่า
อืม อืม
มีความสุขมากนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะพี่เต๋อ
love you นะคะที่รัก มุมนี้นี่เริ่มต้นไอเดียที่มีต้นมะกอกนี่มาได้ยังไง
คือจริงๆแล้วอะค่ะหนูว่าไม่ได้ตั้งใจว่าจะมีต้นมะกอกอยู่กลางบ้านแต่ตั้งใจว่าจะมีต้นแบบโอ๊กต้นมั่งมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอดีว่าคุยกับคุณมิวนิถาแล้วคุณมิวอะเขามีต้นไม้อย่างเงี้ยกลางบ้านเหมือนกันแล้วเราเห็นนะต้นโอ๊กของคุณมิวตายก็เลยสรุปกันมาเป็นต้นมะกอกเพราะว่าต้นมะกอกมีความหมายดีมากทุกคนเป็นต้นที่เหมือนเป็นต้นของเทพเนาะแล้วพี่ที่ทำสวนให้อะนะคะทีมของสวนลีลาพี่เอกับพี่ศักดิ์นะคะใหม่ขอบคุณมากๆเลยพี่แบบเป็น the best คนสวนเนาะที่รักเนาะคือแบบเขาเอาเคนนะคะยกข้ามบ้านมาเลยนะต้นเนี้ยทำไฟต่อน้ำเนี่ยให้กับน้อง
ต้นนี้เรียกน้องไม่ได้นะจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นพี่หนูเยอะเลยนะ
อาเล็กพี่ต้นมะกอกก็ได้ค่ะพี่
น่าจะสามร้อยปีได้มั้งเนี่ย
พี่หลายปีแล้วอืมน่าจะเท่าพี่เต๋ออายุอ่ะ อุ้ยพี่มิ้นกับพี่ผามาแล้วไปเร็วไปรับโอ้โห
เอาเบียร์มาด้วย
ไม่มีคาเวียร์พี่ผาใจขาดค่ะ
Happy birthday
โอ้ คุณมินเนี่ยมาก่อนคนแรกเลยนะดูสิรักขนาดไหนอ่ะ
ก่อนจะทัก มอบของขวัญให้เขาก่อน
โอ้ ขอบคุณค่ะ ฮากี้มาแล้วค่ะ คุณแม่ก็คือเป็นบุญของบ้านมากที่เฟอร์รารี่จะมาจอดที่บ้านนะคะ ไม่ใช่เฟอร์รารี่ด้วยแลมโบกินี่ค่ะ ขอบคุณที่มา I love you I love you
Happy birthday
พี่มามาด้วยกันไหม
อาล่ะ มาเอาเอาเอา โอ้ยนี่ไงมาแล้วโอ้ยมีวิดีโอด้วยเหรอ
มีเป็นวิดีโอด้วย นี่ค่ะ ขอบคุณ Day One Photo Booth นะคะ นี่เป็นสปอนให้นะคะ เอาตู้ติ๊กเกอร์นะคะ มาให้ในวันเกิดของดาวี ขอบคุณ Day One นะคะ ทุกคนคะงานวันเกิดดาวิมีทุกอย่างเลย และที่ขาดไม่ได้นะคะ มีบูธไอศครีมมาที่บ้านนะคะ ซึ่งบูธไอศครีมเนี่ย sponsor by มินิโต้
แล้วก็เป็นรถที่คุณดาวิดา request มา
ดาวิอะไรนะ
ดาวิกา
เรียกดาวิดาหรือเปล่าเมื่อกี้
ดาวิกา
ชอบใหม่ request เลยเพราะใหม่ชอบยูสุของมินิโต้มาก อร่อยมากแล้วก็วานิลา แล้วมารู้เมื่อวานว่ามินอ่ะเขาประกอบอันเนี้ยเพื่อฉันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีรสชาติอะไรบ้าง
นี่คัมเบิล เฮ้ยแข็ง
เดี๋ยวก่อนนะ จะขอมีแรงนะคะณจุดอุ้ยเออ เราจะทำการ test นะคะ
ยูสุมันไม่สามารถอร่อย
มันเป็นพรีเมียมวานิลา
โอ้ยน่ากินอ่ะ
มันตักไม่ได้อ่ะพี่เต๋อแรงไม่ถึงอ่ะ
เขาไม่ลองได้ปะ
ไปทำมันนั้นเถอะ
ก็เนี่ยรสเนี่ยเป็นรสที่เราชอบที่สุด อร่อยมาก ขอบคุณพี่มินมากนะฝากมินิโต้ด้วยนะคะทุกคน
มีโต้เจลาโต้นะคะ
นี่นะคะเป็นอาหารวันนี้เป็นเอาจริงป่ะพี่ใหม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่ว่าเห็นภาพแล้วแบบว่าเออสวยพี่ใหม่ก็เลยแบบว่าเอามานะคะ มีอาหารมาจากร้านแฟตมาเบิลนะคะ ก็เป็นเมนูที่แบบชอบไปกินร้านนี้บ่อยเชฟเขาแบบทำอาหารเก่งมากๆก็เลยแบบว่าเออมาจัดมาให้เพื่อนกิน ก็มีแต่คนที่ใหม่รัก แล้วก็มาอยู่ในที่ที่ใหม่รักมากๆ ก็คือใหม่เพิ่งย้ายมาอยู่บ้านเนี้ยได้ เจ็ด วัน แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะให้คนที่ใหม่รักจริงๆอ่ะมาอยู่ด้วยกันวันนี้แล้วเป็นวันเกิด ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆ it means so much to me แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบ spend time ด้วยกัน แล้ววันนี้ก็แบบเออมันเป็นเป็นความจริงแล้วที่ได้เห็นหน้าเพื่อนๆอยู่ในที่ที่เรามีความสุขจริงๆ ก็คือบ้านของเราค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะ ขอบคุณมากค่ะ อยากเห็นพี่เต๋อโดดน้ำได้ไหมคะ พี่เต๋อจะโดดจะเอาใครโดดด้วยท่านหนึ่งคน
เก้าไงเก้าไงโดด
ก็เรียบร้อยนะคะวันเกิดปีนี้มีความสุขมากๆเลย ขอบคุณทุกๆอย่าง ขอบคุณเพื่อนนะคะ ครอบครัวที่น่ารัก แฟนคลับด้วยเนาะที่แบบเซอร์ไพรส์กันแล้วก็อยู่เคียงข้างกันใหม่บอกเสมอว่าแบบใหม่รู้สึกว่าใหม่คงมีชีวิตต่อไปไม่ได้ถ้าใหม่ไม่มีทุกคนเหล่านี้ เพราะว่าความรักเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของใหม่ค่ะมันทำให้ใหม่แบบมีแรงที่จะตื่นขึ้นมาทำงานมีจุดมุ่งหมายในชีวิตดังนั้นทุกคนที่มาวันนี้สำคัญกับใหม่หมด happy อ่ะวันนี้เป็นวันที่ใหม่ happy มากเป็นวันเปิดบ้านวันแรกด้วย ก็ยิ่งยิ่งมีความสุขเข้าไปใหญ่ว่าเออเราเราได้สำเร็จอีกก้าวหนึ่งในชีวิตที่เราแบบว่าทำงานหนักเก็บหอมรอมริบมาสะสมเงินมานู่นนี่นั่นเราก็ทำบ้านในฝันของเราให้ครอบครัวเราได้แบบได้อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ดีใจที่น้องๆเพื่อนๆที่รู้จักกันมา เอาเป็นว่าขอปิด vlog episode นี้นะคะ ขอปิด อี พี นี้ของ Davika Channel ไว้ประมาณนี้ไปก่อนขอบคุณทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งให้ Davika Channel ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ Happy Birthday น้องใหม่ด้วยนะคะ <laughs> ขอให้น้องใหม่มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยมีแต่คนรักคนชอบทำผลงานอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ
ครบรอบ สามสิบ ปีแล้วนะคะ คุณดาวิกาก็ขอให้มีความสุขมากๆ
thirty is the new twenties นะจ๊ะ ก็ขอให้แบบว่าแซ่บๆ แล้วก็ทุกอย่างแบบ happy happy ที่สำคัญอยากจะให้แบบสุขภาพเราอะร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะใหม่
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ คิดสิ่งอะไรก็ขอให้สมปรารถนาครับ
Happy birthday
สุขสันต์วันเกิดเพื่อนใหม่นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ งานปังๆ ขึ้นๆ ตลอดไปเลย
Happy Birthday นะครับ คุณดาวิกา เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ ครับ
มา
ค่ะ ก็เออเขาเรียกอะไร ขออีกที
Happy Birthday ค่ะ
ขออีกทีหนึ่งสองสาม
Happy Birthday แม่
เป็นคนที่ปังอยู่แล้ว เห็นพี่ใหม่มานานมากแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้นางปังไปเรื่อยๆจริงๆสัมผัสมาตลอดว่าเขาเป็นคนน่ารักจริงๆ ขอให้ใหม่มีความสุขมากๆ มีความรักที่แข็งแรง
พี่ใหม่เป็นคนจิตใจดี แล้วก็เชื่อว่าเขาเป็นคนคิดดีแล้วก็ทำดี เพราะฉะนั้นก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ รอบตัวคนดีๆซึ่งจริงๆคนดีๆรอบตัวเขาอยู่แล้วเช่นเรา เช่นเรา
ใช่
จุ๊บๆจ้ะ
Happy Birthday ครับเพื่อน ขอให้มีความสุขมาก ๆ สุขภาพแข็งแรงเนาะสมหวังทุกๆอย่างจ้า
Happy Birthday นะคะ น้องใหม่มีความสุขมากๆนะคะ ขอทุกวันเป็นวันที่ดีค่ะ
ขอให้พี่ใหม่มีความสุขมากๆ มีความสุขจากข้างในจริง ๆนะคะ แล้วก็ขอให้พี่ใหม่มีแต่คนรักนะคะ แล้วก็ดังดังดังปังปังปังแบบนี้ตลอดไปนะคะ น้องจะอยู่ข้างพี่แบบนี้เสมอเสมอตลอดไปเลยนะคะ Happy Birthday ค่ะ
ขอให้พี่ใหม่มีความสุขมากๆนะคะ ปีนี้ก็ขอให้พี่ใหม่เนี่ยปังๆนะคะ เรื่องอะไรที่แบบทำร้ายจิตใจพี่ใหม่หรืออะไรก็ขอให้พี่ใหม่สู้นะคะ แล้วก็จิตใจเข้มแข็งค่ะทั้งกายทั้งใจเลยค่ะ
นี่ว่าดาวิมีครบทุกอย่างแล้ว แต่ว่าขอให้แบบว่ามีความสุขมากยิ่งขึ้นไปอีก ก็ขอให้ร่างกายแข็งแรงค่ะนี่สำคัญมากค่ะ
เนื่องในวาระดิถี วันเกิด สามสิบเอ็ด ปีนะครับ ก็ขอให้ปีที่ สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า นะครับ เรื่อยๆ ก็เป็นปีที่ดี แล้วก็แบบว่าได้งานดีๆ สุขภาพดีด้วย พร้อมทำงานเต็มที่ครับ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรักด้วยครับ
ขอให้ใหม่สุขภาพแข็งแรง ให้ใหม่ได้ทำทุกอย่างที่อยากทำอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นปีที่แบบว่ามีความสุขมากๆ Happy Birthday
ก็เห็นน้องใหม่มาน่าจะ สิบ ปีกว่าแล้วอะก็เป็นน้องที่น่ารักสม่ำเสมอมากนะครับ อยากให้น้องใหม่มีความสุขมากขึ้นเรื่อย
ๆ น้องสาวสุดที่รักนะคะ ขอให้แบบเป็นน้องที่น่ารักแบบนี้ แล้วก็ทำงานด้วยกันแบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะ Happy Birthday ดาวิกาค่ะ Happy Birthday น้องหน่อย
ไม่น้องครับผมเป็นรุ่นเดียวกัน Happy Birthday ดาวีนะครับสามสิบห้าปีแล้วสามสิบห้าปีแล้ว
เฮ้ย
ไม่ใช่
เร็วจัง
ขอให้ดาวิปังๆดังๆกว่าเดิม ปัจจุบันก็ดังมากๆอยู่แล้ว ขอให้ดังไปทั่วโลกเลย เดี๋ยวเราจะมาเยี่ยมบ้านบ่อยๆ ไม่ต้องเหงา ไม่ต้องเหงาโทรหาเพื่อนได้ พี่เต๋อก็อยู่ เปล่าไม่มีอะไร
ใช่ใช่
ใช่ใช่
คุยเรื่องอะไรแต่ว่า
ใช่ใช่ก่อน
ขอให้น้องมีความสุขมาก ๆ ในทุกๆวันในทุกๆเรื่องค่ะ มีความสุขแล้วก็ enjoy กับทุกอย่างในชีวิตก็อยากทำอะไรก็ขอให้ได้ทำแค่นั้นเลยค่ะ
Happy Birthday ใหม่ ขอให้มีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดก็ให้ออกให้สมปรารถนา แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยเนาะทำงานเยอะ ปีนี้เป็นปีที่แบบดีมากเนาะก็อยากให้เป็นปีที่ดีอย่างนี้ต่อๆไปเรื่อยๆเลย ก็ขอบคุณที่แบบว่ารักษา relationship ของเราแบบมายาวนานขนาดนี้เนาะก็ รักเพื่อน
Hi, Nong Mai. I just want to say happy birthday. I wish you all the best um, in your happiness, success, and prosperity. I want you to know that we are so proud of you and I love you very much. And I can't wait to see what is going to come out of your camp for the next hundred years. You're going to be so amazing and I can't wait to see it. So happy birthday, dear. I love you very much.
ก็อยากให้น้องใหม่นะคะ มีความสุขทุกๆวันนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆที่ดีๆ แล้วก็มีคนที่ดีๆ รอบล้อมตัวน้องใหม่นะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องทุกๆอย่างนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆตลอดไปเลยนะคะ
ก็เนื่องในโอกาสวันเกิดของดาวิกานะครับปีนี้ก็อยู่กันมาไม่เคยนับว่าอยู่กันมากี่ปีแล้ว หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเราอยู่ด้วยกันโดยที่เราไม่ได้มีสัญญาผูกมัดกันและกันเลย เราดูแลเขาและเขาก็ดูแลเรา วันนี้ น้องมีทุกอย่างหมดแล้วเราก็ขอให้แค่น้องมีความสุขในแบบที่เป็นตัวน้องจริงๆโดยที่เวลาจะทำอะไรก็ตามให้นึกถึงแค่ความสุขของตัวเองเป็นแกนหลักก็ดีใจที่เขามีวันนี้ขอให้มีความสุขในทุกเรื่องแล้วก็สมหวังทุกอย่างเพราะเขามีความสุขเราก็มีความสุขแค่นี้แหละครับ
ปีนี้เป็นปีที่แม่มีความสุขที่สุด ปีนี้อยากให้ลูกได้ในสิ่งที่ลูกและแม่สมปรารถนาเข้าบ้านใหม่มีอะไรใหม่ๆ มีชีวิตที่มีความสุขมาก ทุกอย่างเราครบหมดแล้วให้ลูกใช้ชีวิตคิดถึงความสุข อย่าประมาทชีวิตมีความสุข